เปิดโปรไฟล์สุดจึ้ง คุณเถ้าแก่แส จากซีรีส์แม่หยัว เปิดโปรไฟล์สุดจึ้ง คุณเถ้าแก่แส รุ้นจนแทบลืมหายใจเลยล่ะค่ะสำหรับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ของช่องวัน 31 อย่าง แม่หยัว นำแสดงโดยใหม่ดาวิกา ฟิล์มธนภัทร ตุ้ยธีรภัทร สัจจกุล เป้ยปานวาด เฟิร์นนพจิรา และบรินซ์สิรินธร เพราะตอนล่าสุดพระอัครมเหสีจินดา ต้องเจอกับศึกรอบด้าน ซึ่งอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกพูดถึงไม่แพ้พระอัครมเหสีจินดาก็คือ คุณเถ้าแก่แสรับบทโดยครูบัว ภัทรสุดา อนุมานราชธน เพราะเล่นดีมากจนคนดูอินทั่วบ้านทั่วเมือง โดยบอกเลยว่าโปรไฟล์นอกจอไม่ธรรมดา เพราะครูบัวเป็นทั้งนักแสดงและผู้กำกับหญิงมากความสามารถ จบการศึกษาปริญญาโทสาขาการแสดงจาก Goldsmiths College University of London หลังจากได้ทุนจากเกาหลี National University of Art ไปดูงานด้าน theater และทำงานกับกลุ่มละครที่เกาหลีใต้ เธอกลับมาสร้างสรรค์งานละครเวที จากบทละครเรื่อง The Father ของ Florian Zeller ร่วมกับสถานทูตฝรั่งเศส นอกจากนี้ยังเคยได้รับเหรียญอิสริยาภรณ์ สาขาศิลปศาสตร์และอักษรศาสตร์ ชั้นอัศวิน และถือเป็นผู้กำกับละครเวทีเพียงคนเดียวที่ได้รับรางวัลการกำกับการแสดงยอดเยี่ยม จากชมรมวิจารณ์ศิลปะการแสดง ถึง 2 ครั้งจากละครเรื่องคนก้างปลา พ.ศ. 2559 และอาร์ต พ.ศ. 2565